ไป หมาก็ไม่กัด พอ พอเอาฟันกันติดตัวไปด้วยนั่นนะหมาก็จะมาใส่เลย แต่กัดไม่เข้า แต่เป็นจิตจีวรขาด ก็เลยทดลองว่าแต่มันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเอาอัฐิหลวงปู่มั่นไปเลยไปอยู่อยู่เขาจาก แต่หลวงพ่อเคยพ่อพก อัฐิอัฐิหรือกระดูกของหลวงปู่มั่นไปในหมามันจะจมใส่กัดเขา วันนั้นก็เลยคิดลองดูจริงหรือเปล่า ธรรมดาไปบิณฑบาตก็ เวลาเขาใส่บาตรหมามันนอนอยู่ก็นอนเฉยๆมันไม่อะไร ยังต่าง วันนั้น พอรับบิณฑบาตเด็กกำลังย่างขาเดิน มันจะกด จะงับขา จะงับขา แต่ไม่เข้า
เราไปเข้า
เหนียว ธรรมดามันนอนมันบิณฑบาตหมามันจะนอนมัน จะของมัน ไม่เป็นไรครับ นะ
มีของมีติดตัวไปทำไมถึงเก้า
เอาวันนั้นเอาเอาอัฐิของหลวงปู่มั่นติดตัวไปด้วยทดลองจริงไหม แต่วันนั้นได้เรื่องได้เรื่อง
จริงๆ
เออมันกำลังนอนอยู่ดีๆ โจรกัด งับขา จะไม่เข้าหรอก เหนียว เหนียว แต่เหมือนกัน
แต่จริง
แต่ไม่เข้า
คนกลัวหมา หมากลัว
ไม่เข้าไม่เข้า ลองฟังเออเราลองทดลองหลวงพ่อหรือยังเคยเอา ฟังตอนฟังหลวงปู่มั่นครับ ล่วงหล่นหรือร่างล่วงนั่นคือให้ หลวงปู่หลวงพ่อหรือยังหน่อยท่านไปปฏิบัติอยู่ก็หลวงปู่มั่น ฟังท่านล่วง ท่านหยิบออกมา วิริยังจะลองจะเอาบ่ ไม่เอาจะเปลี่ยนที่ เราได้ยังอะไรรีบยกมือเลยผมครับผมเอาครับ เพื่อไว้ฟังฟังดู
ตกเป็นสมบัติของหลวงพ่อเอง
ฟังดู
ก็ไม่มีอะไร
<laughs>
สมบัติทางใจ
อัฐิอะไรอัฐิหลวงปู่มั่น ตัว หมามันไม่ถูกกัน อืมสวดมนต์ดีกว่า